สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 25 เมษายน ในปี 2562 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซี ใกล้แล้วเอเมอร์สันมั่นใจ2วันอาทิตย์ถึงบรูจะยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต เอเมอร์สัน พาลเมรี่แบ็กซ้ายจอมลุยจากเชลซีเชื่อเลยกันว่าทั้งรูเบน ลอฟสตัสชีตและคอลัมอัสซันโอไดสองดาวเตะสิงห์บลูแห่งศึกพรีเมียร์อังกฤษจะก้าวขึ้นเป็นนักเตะระดับท็อปของโลกได้อย่างแน่นอน สำหรับผมแล้วลอฟสตัสชีตจะก้าวเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มิดฟิลด์คนสำคัญของวงการลูกหนังโลกได้ในอนาคตอย่างแน่เพราะเขามีคุณสมบัติครบถ้วนอย่างจริงจังเอเมอร์สันกล่าว เด็กคนนี้นะครับมีร่างกายที่สูงใหญ่แข็งแกร่งมีความคล่องตัวว่องแวว่องไวทำให้เล่นทั้งเกมรับและเกมรุกได้ดีสไตล์ของเขาเหมาะสมกับโมเดิร์นฟุตบอลสมัยใหม่สุดๆแถมยังเก่งขึ้นอีกกว่านี้เรื่อยๆแบบยังไม่หยุดเลยทีเดียวส่วนคลัมอัสซันโอดอยเองก็พรสวรรค์สูงไม่แพ้กันบอกได้เลยว่าเจ้าหนุ่มคนนี้คืออนาคตของเชลซีอย่างแท้จริงเพราะถึงแม้จะอายุ 18 ปีแต่กลับอันตรายได้ขนาดนี้แล้วด้วยความแข็งแกร่งทักษะสภาพจิตใจเหนือล้ำเด็กวัยเดียวกันไปไกลมากและการได้อยู่กับทีมดีๆแบบนี้จะทำให้เขาเติบโตแบบก้าวกระโดดจนพร้อมเป็นแข้งระดับท็อปภายใน 2-3 ปีอย่างแน่นอน ราหูเข้าซารี่โดน FA ตั้งข้อหาหลังโดนไล่ออกเกมเจ้าเบอร์สลีย์ มาริโจ ซารี่ผู้จัดการทีมเชลซีได้ถูกตั้งข้อหาหลังจากแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมในเกมที่พบกับเบิร์นสลีย์และก็เสมอกันไป 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยกุนซือชาวอิตาเลียนโดนไล่ออกจากสนามในนาทีที่ 94 หลังจากมีการเกรี้ยวกราดอย่างหนักที่ข้างสนามก่อนถูกตั้งข้อหาตามภาพนะครับ โดยแถลงการของ FA มีใจความดังนี้ มาริโจ ซารี่ถูกตั้งข้อหากล่าวหาในพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมที่แสดงออกมาในนาทีที่ 94 ณ วันจันทร์ที่ 22 เมษายนในปี 2019 ระหว่างเกมเชลซีพบกับเบิร์นสลีย์ ผู้จัดการทีมเชลซีมีเวลาถึงวันศุกร์วันที่ 26 เมษายนในปี 2019 จนถึงเวลา 18.00 น.ตามเวลาท้องถิ่นเพื่อตอบสนองข้อหาดังกล่าวนี้ ขณะที่นอกจากเคสนี้แล้วเชื่อว่าเควิน เฟรนส์ผู้ตัดสินในเกมนี้ก็ได้รับการรายงานมาว่ามีหนึ่งในทีมงานของเบอร์ลี่ได้เหยียดเชื้อชาติของซารี่อีกด้วย จัดมาให้ไวเปเรสรั่นชุดขาวจะไม่ผิดหวังหากได้ตัวอาซาเข้าทีม อาโยเซ่ เปเรสสไตรเกอร์ของนิวคาสเซิลเชื่อว่าเอเดนอาซาสตาร์ลูกหนังเชลซีจะสามารถประสบความสำเร็จกับเรอัลมาดริดได้ โดยเอเดนอาซาตกเป็นข่าวอย่างหนักกับราชันชุดขาวที่เชื่อกันว่าพร้อมทุ่มเงินที่จะกระชากตัวไปร่วมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อคุณสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นอาซาก็เป็นเรื่องธรรมดาที่สโมสรยักษ์ใหญ่ของโลกจะหันมาให้สนใจเปเรสกล่าว นั่นเป็นสาเหตุที่ผมไม่แปลกใจที่เรอัลมาดริดสนใจในตัวของอาซาและสำหรับผมเขาก็คือนักเตะที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยครับเขาเป็นนักเตะที่ครบเครื่องมากๆและเรอัลมาดริดจะไม่มีทางเสียใจเลยหากคว้าตัวเอเดนอาซาเข้าไปร่วมทีมนะฮะ ทุ่มเต็มที่เปิดค่าเหนื่อยเรอัลมาดริดพร้อมประเคนให้กับอาซา หลังจากที่อนาคตเอเดนอาซาปีกทีมเชลซียังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนล่าสุดเดอะซันก็แสว่าเรอัลมาดริดพร้อมที่จะให้ค่าเหนื่อยของเจ้าตัวสัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์โดยเป็นเงินหลังหักภาษีไปแล้วด้วยแถมยังจะให้โบนัสก้อนโตอีกต่างหากถ้าหากเขาพาทีมชิวแชมป์ไปครอบครอง เรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีลาลิกาสเปนเสนอค่าเหนื่อยให้กับเอเดนอาซาปีกคนเก่งของเชลซีหลังจากหักภาษีไปแล้วสูงถึง 400,000 ปอนด์ประมาณ 16.40 ล้านบาทต่อสัปดาห์นะครับตามรายงานของเดอะซันสื่อชื่อก้องของประเทศอังกฤษ โดยอาซาตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดมานานแล้วหลังจากที่ราชันขาวกำลังต้องการสร้างทีมขึ้นมาใหม่เพื่อกลับไปเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งขณะที่ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมก็มักจะพูดอยู่เสมอว่าเรอัลมาดริดเป็นทีมที่ตัวเองชื่นชอบตั้งแต่เด็กๆและมีความใฝ่ฝันที่จะเล่นให้กับยอดทีมแห่งถิ่นซานดิโกเบอร์นาบิว นอกจากนี้จะได้รับค่าเหนื่อยก้อนโตแล้วนั้นอาซาก็จะได้โบนัสอีกกว่า15ล้านปอนด์ประมาณ615ล้านบาท ถ้าหากเขาช่วยเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ภายในประเทศกับแชมป์ระดับทวีปยุโรปมาครอบครองโดยทีมของกุนซือเซเนดีนซีดานพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอ อย่างเป็นทางการซื้อเขานะฮะและถ้าหากอาซามร่วมทีมแล้วนั้นเรอัลมาดริดก็จะใช้ค่าฉีกสัญญาเอาไว้ที่250ล้านปอนด์ประมาณ 12,550 ล้านบาทอีกต่างหาก โดยเดอะซันก็เสริมว่าเชลซีจะยอมปล่อยอาซาถ้าหากได้ค่าตัวราว100ล้านปอนด์ประมาณ 4,100 ล้านบาทโดยทางซิโต้นิครามบอกกับตัวแทนของอาซาแล้วว่าจะไม่ขวางการย้ายทีมของเจ้าตัวแน่นอนแต่แข้งวัย 28 ปีก็ยังไม่อยากคุยเรื่องการย้ายทีมในตอนนี้เพราะมันอาจจะทำให้เขาเสียสมาธิกับการช่วยต้นสังกัดในพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีกโดยเชื่อกันว่าตอนนี้อาซาได้รับค่าเหนื่อยเชลซีอยู่สัปดาห์ละ 200,000 ปอนด์ประมาณ 8.20 ล้านบาทนะครับโอ้โห กวนสิงแต่งแฟนซี birthday ลุยส์ ดาวิดลุยส์นะฮะเซนเตอร์ฮาฟขี้เล่นของเชลซีฉลองวันเกิดครบรอบอายุ 32 ปีก็เลยชักชวนทีมแมชสิงบลูออกมาฉลองกันสนุกสนานในทีมแฟนตาซี เราจะได้เห็นนักเตะอย่างโอลิวิชิลูหรือเอ็นโกโลกงเต้จัด costume มาเต็ม ความจริงแล้ววันเกิดของลุยส์ก็คือวันที่ 22 เมษายนแต่เพราะคิวมีลงเตะ Monday Night แล้วก็ทำได้แค่เจ้ากับเบอร์ลี่ 2-2 จึงไม่มีใครมาร่วมฉลองเท่าไหร่ ประจวบกลางสัปดาห์สิงห์บลูไร้คิวเตะจึงเป็นโอกาสที่ดีที่มีงานสังสรรค์สานความสัมพันธ์ในหมู่ผู้เล่นซึ่งเจ้าภาพก็จะเต็มในชุดชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกัน ขณะที่เพื่อนร่วมทีมคนสนิทอย่างชิลูงบน้อยเลือกใส่หมวกตะไก่มาเฉยๆต่างกับกองเต้เช่าชุดแบทแมนมาออกงาน นอกจากนี้ทีมเชลซีสุภาพบุรุษก็มีแข้งสาวของสิงห์บลูอย่างเฟรนช์เคอร์บี้ มาเลสเมดาหรือมาเรียออลติกอสมาแจมด้วยนะฮะ นี่เป็นการพักผ่อนเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นเชลซีก็มีเป้าหมายล่าท็อปโฟร์ต่อด้วยแชมป์ยูโรปาลีกคิวต่อไปก็จะออกไปเยือน Manchester United ในวันที่ 28 เมษายนนี้นะครับ นี่คือสรุปข่าวเชลซีประจำวันที่ 25 เมษายนในปี 2562 นะครับ